ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะ คุณรังสิมันต์โรมเดินทางไปประชุมสหภาพรัฐสภาโลก แล้วก็มีการเสนอวาระเร่งด่วน ในฐานะตัวแทนของรัฐสภาไทยเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดนปรากฏว่ามีรายงานว่าในที่ประชุมเนี่ยหลายชาติเห็นด้วย
ค่ะ
เพราะกลายเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน แต่มีกัมพูชาบอกว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่เห็นด้วยกับการปราบปราม แต่เขามองว่าข้อเสนอของคุณโรมเนี่ยไม่ตรงธีมไม่ตรงประเด็นที่มีการประชุมกันนะคะ
อืม
ซึ่งวันนี้ 21 ตุลาคมจะมีการโหวตวันแรกค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันนะคะ มีการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาครั้งที่ 151 ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ IPU 151 เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การประชุมนานาชาติเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ ปรากฏว่าอาจารย์วันนอร์นะคะ ประธานรัฐสภาก็เดินทางไป เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนรัฐสภาไทย นำคณะเข้าร่วมการประชุม มีคุณรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน เป็นผู้แทนของรัฐสภา คุณโรมเสนอวาระเร่งด่วน โดยมีการร่างข้อมติ ประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติ อาชญากรรมข้ามพรมแดน และอาชญากรรมไซเบอร์ โดยย้ำเตือนถึงปัญหาแล้วก็ผลกระทบต่อทั่วโลก จริงๆ ช่วงหนึ่งคุณโรมชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของการบังคับใช้แรงงาน แล้วก็การค้ามนุษย์ด้วย ปรากฏว่าหลังจากที่คุณโรมนำเสนอเสร็จ ผู้แทนสมาชิกส่วนใหญ่ในห้องประชุมก็ปรบมือสนับสนุนกับข้อเสนอของคุณโรม ที่ประชุมมีการพิจารณาแล้วก็เห็นพ้องกันว่าประเด็นดังกล่าวมีความสำคัญ และจะนำเสนอต่อที่ประชุมสมัชชาเพื่อให้ลงคะแนนรับรอง ในร่างข้อมติดังกล่าวเป็นระเบียบวาระเร่งด่วน แต่ปรากฏว่ามีรายงานว่าผู้แทนจากกัมพูชา ขอใช้สิทธิแสดงความเห็น โดยระบุว่าไม่เห็นด้วยกับข้อมติของไทย ข้อเสนอของคุณโรม โดยให้เหตุผลว่าคุณโรมเสนอไม่สอดคล้องกับหัวข้อหลักในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของการรักษามาตรฐานมนุษยธรรม ในช่วงที่โลกเผชิญวิกฤตหลายด้าน ทีนี้ปรากฏว่ามีรายงานว่าหลายชาติเนี่ยแสดงความเห็นตำหนิกัมพูชาด้วยนะคะ บอกว่าไม่ควรปฏิเสธเรื่องนี้ เนื่องจากปัญหาสแกมเมอร์กระทบกับคนทั่วโลก และในเวลาต่อมาทางฝั่งของรัฐสภากัมพูชาเมื่อวานออกแถลงการณ์เลย เขาบอกว่าไม่เป็นความจริงนะที่สื่อนำเสนอกัน
ค่ะ
เขาเองไม่เคยจะปฏิเสธข้อเสนอของคุณโรม แต่มองว่าต้องมีการตั้งกรอบให้มันชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ
นอกเหนือจากการปราบปรามสแกมเมอร์ยังมีหัวข้อในการอภิปรายเรื่องของนโยบายการควบคุมอาวุธแล้วก็การไม่แพร่ขยายอาวุธการป้องกันการแข่งขันทางอาวุธครั้งใหม่ด้วยนะคะผู้แทนจากกัมพูชาเนี่ยเป็นคนที่ขออภิปรายก่อนนะก็เลยทำให้ทีมไทยแลนด์ของเราก็นั่งฟังค่ะนั่งมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดเลยฟังทุกคำอย่างละเอียดแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้พาดพิงอะไรหรือว่าโจมตีประเทศเราตามที่เราคาดเอาไว้นะคะคือทุกทีขึ้นพูดทีไรเนี่ยก็ต้องมีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยโดนเอาชื่อไปเอี่ยวตลอดนะแต่รอบนี้ค่ะเขาเพียงยืนยันจุดยืนและความร่วมมือของกัมพูชาในการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการทำลายล้างทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเท่านั้น จากนั้นเป็นคิวของผู้แทนไทยค่ะ คุณรังสิมันต์โรมนะคะในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนแล้วก็ประธานของกมธ.ความมั่นคงแห่งรัฐ คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยพูดใจความตอนหนึ่งบอกว่า ผมขอยืนยันอีกครั้งถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของไทยในการควบคุมอาวุธ การลดอาวุธ การไม่แพร่ขยายอาวุธ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อุดมคติที่เลื่อนลอย แต่เป็นเงื่อนไขที่จำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น และความมั่นคงของมนุษย์ในภูมิภาคของเรา สำหรับประเทศไทยการควบคุมอาวุธไม่ใช่เรื่องของการนับว่ามีอาวุธเท่าไหร่ แต่เป็นเรื่องของการนับจำนวนชีวิตทำให้มั่นใจว่าเราจะไม่มีชีวิตใดที่ต้องเสี่ยงหรือสูญเสียโดยไม่จำเป็น จากความประมาทเลินเล่อ ความล่าช้าหรือการเพิกเฉย โดยเหตุนี้ประเทศไทยจึงเลือกเดินในเส้นทางที่ยากกว่า ก็คือการลงมือทำแทนที่จะเป็นเพียงแค่การพูด ในฐานะรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ประเทศไทยของเราใช้เวลานานหลายทศวรรษในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ที่ปนเปื้อนตามชายแดนของเรา เพื่อตั้งใจฟื้นฟูความปลอดภัย สร้างวิถีชีวิตใหม่ๆขึ้นมา ทวงคืนความหวังให้กับชุมชน ที่เคยถูกคุมขังโดยภัยเงียบใต้ผืนดิน จากนั้นนะคะคุณรังสิมันต์ค่ะก็มีการอภิปรายเรื่องของภูมิภาคของเราที่ยังอยู่ภายใต้เงาของทุ่นระเบิด ไม่เพียงแต่จากอดีต แต่ปัจจุบันคุณโรมบอกว่ามีการวางใหม่ด้วยนะ ซึ่งทรยศต่อเจตนารมณ์ของสนธิสัญญาที่พวกเราทุกคนยึดถือนะคะ โดยทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเนี่ย มันแสดงออกว่ามันเป็นมากกว่าซากสงครามค่ะ แต่มันคือคำถามถึงความรับผิดชอบ แล้วก็ทุ่นระเบิดทุกลูกที่ถูกวางใหม่ คือการจงใจเพิกเฉยต่อชีวิตของมนุษย์ค่ะ
อันนี้ในการประชุมย่อยของเอเชียแปซิฟิกเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีการประชุมใหญ่แล้วก็ที่สำคัญ จะมีการเสนอระเบียบวาระเร่งด่วนด้วยอย่างเป็นทางการของเราก็เสนอเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ไป จะมีการลงคะแนนจากชาติสมาชิก โดยแต่ละชาติเนี่ยมีคะแนนสัดส่วนเสียงโหวตไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรแล้วก็ขนาดของประเทศค่ะ